ช่วงแรกเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสารคาดีเฉลิมพระเกียรติกันแน่น,นะคะเมื่อนี้เสนอในตอนราชท่านปันสุขค่ะราชทันปันสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโอคงการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการราชทันปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์ เมื่อวันที่11มกราคม2564เนื่องจากทรงมีพระราชดำริว่าโรงพยาบาลราชทันเป็นโรงพยาบาลแห่งเดียวในสังกัดกระทรวงยุติธรรมที่ต้องให้บริการแก่ผู้ต้องขังเป็นจำนวนมากและยังขาดแคลนบุคลากรเครื่องมือแพทย์และเวชภันฑ์ ดังนั้นเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมและเมื่อผนทษจะได้มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจออกมาสู่สังคมภายนอกและประกอบอาชีพสุจริตได้อย่างมีคุณภาพ จึงทรงมีพระราชดำริที่จะพระราชทานความช่วยเหลือในเรื่องการรักษาพยาบาลการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ตลอดจนการอบรมให้ความรู้ในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงดูแลทุกสุขของประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันตามหลักมนุษยธรรม